ให้คนอื่นดึงวะไม่ต้องให้กูดึงด้วย
น้ำลายทั้งนั้นเลย
เชื่อเลย
ลื่น ดูดปื๊ดไปก่อน
ไหนทำรังเกียจทำรังเกียจ
ลื่น
อย่ากระแยงไม่รังเกียจหรอก
ลื่น
ช้างไหลนะช้าง
ดูหน้าคนดึงผมไม่ให้เต็มใจดึงเลย
เอาครึ่งก็ข้างลงอีกแค่ไม่ใช่เธอ
โอ้โหเหม็น
อย่าพูดสิโอ้โหพูด
ดูว่าเขาไม่รังเกียจเขาไม่รังเกียจ
มันลื่นเออมันเคยแหยงโอ้โหเข้ามาเดี๋ยวกัดกันอะไรกัดอะไรกัดเออมันจะไม่หลุดเออ อ่ะ
เจ็บที่หายเลย
เอา
เฮ้ยเดี๋ยว
ก็เข้าแล้วอ่ะ
หลุดแน่เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะหลุดแน่ก็เข้าแล้วเอาเนี่ยใครดึงอ่ะ
เอาก็หลุดอ่ะ เอาใครดึงอ่ะ
อวดที่หาย
ตอนนี้ดึงสิ
ไอ้เบนเบนเบนดึง
ไงแล้วเลยไง
เบน เบนดึงดิ
เป็นการดึงเลย
เบนเร็ว
เดี๋ยวแกปากเบี้ยวอ่ะ
ยกออกมาสิมันจะล็อกคอให้
ปากเบี้ยวงานเข้าเลยนะ
เจ็บเลยงานนี้เจ็บอะ
เจ็บได้ไหมมือ
เจ็บเจ็บก็หลุดแน่
มาเสพอยู่
ถ้าดึงหลุดแน่นอน
นี่แกเอาขามือมือค้ำคางนี่มือมือแกต้องเอามือค้ำคอนี่อย่างงี้ช้างนี่แกต้องอย่าง
เดี๋ยว
อ่ะ
งี้
มาดึงให้
นี่ แต่ช้าง
ต้อม
มันน่าจะ
ไอ้แบบไปไหนอ่ะ
ปากมันตาม
นี่
นี่
ดูดีดีไม่กล้า
นี่แกทำอย่างงี้มันจะหนุนคางแก
เอาเวลา เอา เดี๋ยวทำไม
โหเจ็บเลยเหลือ
อ้าวหลุดเลยนะเอาหลุดเลยนะ
เออเลยนะ
เฮียหลุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเจ็บจะดึงกระตุกกระตุกอะไรอ่ะ
เตะกันโยก
เทสไง
เฮ้ยเฮียอะไรฮะ ไอ้สัส
หลับตาดึงก็กลัว
เอายัง
เจ็บชิบหายเลย
เอายังเนี่ย
เดี๋ยวอ่ะ
อยู่ในใจ
เหมือนทำใจไงนะ
ดึงตอนเผลอดิดึงตอนเผลอดึงตอนเผลอ
อย่าเพิ่งเดินไอ้เหี้ย
เอา
ดึงตอนเผลอ
เจ็บดูเลย
ลองหันไปข้างๆแล้วดึงพวดเลย
แน่นไหมเนี่ยตะกองแน่นไหมเนี่ย
แน่นดิโอ้โหลองโยกเดี๋ยวเอาดึงอีกทีดึงดึงอีกที
เอา
เออเออเหี้ย
นี่
หลุดแน่เลยเจ็บ
เจ็บนี่ก็บอกแล้วมันปากกระเสบแล้วนี่เบฟทำอีกทีหนึ่งดึงอีกทีนึง
เอาแยะดึงแยะ
เอออยากขยาย อยากจะขยายเออเงี้ยน่ะอย่างเงี้ย น่ะเวลาเขาเจ็บเห็นไหมล่ะแล้วมันจะรูดเลยแน่
ตกเลย ตกเลยตกเลย
ยัง
ตกเลย
เดี๋ยว จะหลุดหลุดแน่เลยดูแล้ว
เอาเฮ้ยเฮ้ย
แน่
เอ้ยสั่นให้มันตึงเนี่ย
ไม่ได้แกไม่
มึงต้องกระตุกลงไงใช่ไหมไอ้เหี้ย
กระตุกลงอยู่แล้ว
ไปปลูกไว้เงี้ยงนึงไงไปปลูกไว้เงี้ยงตรงนั้นเงี้ยงนึง
เอา
เดี๋ยวไอ้เหี้ยตั้งหลักก่อนดิ
เอา
เว้ย แน่
อ้าวยังไม่ถึง
สัตว์มันตึงมือมันตึง
เอาไงเนี่ย จะเอาจริงๆไม่กล้าไม่กล้า
ตอนหัวล้อเนี่ย
เบนเบนแกดึงตอนเผลอดิตอนแกเผลอแกเผลอ
เสียว
เออ
มันไม่เจ็บ
ชวนคุยดิ
เออคุยไปเรื่อยๆความคุยคุย
แล้วช้างก็ดึงเองเลยโถ
กูไม่คุยกับมึง
มึงจะหลุดว่ะหลุดแน่
บึกเลย
เดี๋ยว อ้าว
เอาเฮ้ยปิดตาปิดตา
ไอ้กล่องก็จับคางไง
มันกูต้องให้กูดูดิกู
ตะกองเหยียบกลางตะกอง
ไปจ้างแกจับก่อนดิ
ตะกองเหยียบกลางไง
เออ
ล็อกล็อกล็อก
เออ
โอ้ยกระเดือก
เอาแล้วแล้วแล้ว
เออต้องหาได้
โอ้จะแม่งเจ็บหายอ่ะ
เออ
เอาเว้ย
เดี๋ยวดูหัวโยกเดี๋ยวดูหัวโยก
เอามือออกมือออกมือออกเอามือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 เอายัง
ออก เอา
เดี๋ยวนะเอาคือ
อ่าระวัง
มันก็ตกลงล่างไงไอ้นั่น
เมมนี่ไว้เดี๋ยวเอ็นไปโดนปากหลุดเลย
ไอ้เหี้ย
เอายังเนี่ย
ยังไม่หลุด
ตัวนี้มันจับข้างเดียวก็หลุดเดี๋ยวหลุด
โอ้โหเจ็บที่หายเลย
เจ็บดีมันละไปไปโยกของมัน
เปิดแฟกเปิดแฟกด้วย
ถ่ายกูมั่งเดียวไม่ถ่ายกูมั่งเลยวะ
เอาไปยังเนี่ย
อ้าวถือ
พร้อมไหมเนี่ย
เออ
กินน้ำก่อนดีกว่า
โอ้โหเอ
โอ้โห
โอ้
ย โอ้โหหลุดแน่หลุด
นี่ไงผูกรถรถลากเลย
คงไปไปกับรถเลย
หลุดจริงๆยังไงหลุดเล่นๆหลุดแต่ไอ้เว้นต้องดึงพุดเนอะ
ดึงดิ
นอกนิ้วเกี่ยวแม่งคนนิ้วเกี่ยวไว้แล้ว
พอฟันพอรู้พอรู้ว่าฟันหลุดปุ๊บเอาลิ้นรุนเลยนะเอาลิ้นปิดรูฟันเลยนะเลือดสาดอ่ะบอกให้คำเดียวเลือดสาด
ได้ไม่หลุด ตัดจอนะฮะมาดูดิ
โอ้โหแต่แก่ชอบเลยอย่างเงี้ย
ลงเลยดิ้น
ร้านติดเสื้อเรา
ดึงดึงเออจะหลุดแล้ว
เฮ้ยเร็วเร็วโหเราอ่ะ
เป็นดึงดิ
แม่ลีลาเยอะจริงเลยเรา
เร็วมึงดึงเลย
เว้ย
เออดึงเลย
เอาเฮ้ยไปถ่ายเหี้ยคนนอนนู่น
ถอนฟันถอนฟัน ถอนฟัน
เอาละจริงไหมเนี่ย
รอนานแล้วรอนาน
อะไรอะไรอ่ะ
กูหลายตีดแล้ว
โดนอยากโดน
มึงดึงลงนะไอ้เว้นจะดึง
เออดึงดึงอย่างเงี้ย
แน่นแน่นเนี่ย
ไปนู่นนะ แน่นแน่นกูกระตุกไป
ดึงดิดึง
กระตุกทีแล้ว
เรื่องกี่ที
มึงดึงดิ
มึงจับคู่
พอดึง
แม่น
เลย
ก็ดึงเน้นอีกทีแล้ว
เออมึงจับคู่เงี้ย
ไหวป่ะนะช้างใจได้ป่ะ
ไหวอ่ะ เอ้า
แน่นะ
เออเอาเลย
เออ ลองดึงสองสามแล้วมึงกระตุกแล้ว
เอาหนึ่งหนึ่งสอง
เอาดึง
หนึ่งสอง
โอ้ยหลุดแล้วเว้ย
ถ่ายด้วยถ่ายไปด้วย
ไฟฟ้าไฟฟ้าเก็บรายละเอียดไว้
มา
หลังป๊อกเลยอ่ะ
นี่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 นะมันมันจะมีแมงตัวเล็กๆอยู่ไปเอากล้องมาส่องดูดิ
ยังกับฟันโบราณอ่ะ
ฟันคนแก่สมัยก่อนเลยเห็นไหม
นี่นี่เนี่ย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 ตรงนี้มันจะมีแมงขาวๆตัวเล็กๆอยู่นิดเดียวไปเอากล้องมาขยายดูดิ
เฮ้ยถ่ายก็ดิถ่ายไอ้นี่
เนี่ย ลองเอาเอากล้องมาส่องพันมาดูดิมันจะมีแมงตัวขาวๆเล็กๆอยู่
นี่ ตรงนี้
นี่ตัวอะไร